สวัสดีค่ะ กำลังเตรียมตัวจ้า กำลังเตรียมตัวเดินทางไปทางร้อยเอ็ดเนาะค่ะ ไอ้มื้อนี้ได้อิหยังเนาะค่ะ ได้อิหยังไปสู่แม่ๆเพิ่นกินแหน่เนาะค่ะ เพราะว่า น่าจะบ่ทันข้าวเที่ยงเนาะค่ะ น่าจะทันรอบรอบค่ำเนาะค่ะ สวัสดีนะคะ มื้อนี้เข้ามาไลฟ์ในในช่อง YouTube เด้อจ้าพี่น้อง กำลังจะออกเดินทางค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้ก็ได้นี่เนาะค่ะ หมกหน่อไม้จ้า หมกหน่อไม้ไปสู่แม่ๆเพิ่นกินแลงเนาะค่ะ หมกหน่อไม้แหน่แล้วก็ นี่ค่ะ ปูนา <laughs> ปูนาอันนี้ อันนี้เป็นเป็นบักส้มเนาะค่ะ เป็นบักส้มป้ารุณเอาเอาบ่มไว้ค่ะ บ่มไว้ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วช่วยกดไลก์กดแชร์เนาะค่ะ เข้ามาคุยกันได้เด้อจ้าพี่น้อง ป้ารุณคือบ่เห็นอั่นคอมเมนต์น้อเนาะค่ะ แล้วก็นี่ค่ะแม่ๆได้ขนมหมกเนาะค่ะ ได้ขนมหมกป้ารุณเอาแพ็กใส่กล่องไว้เรียบร้อยเนาะค่ะ ขนมหมกขนมเทียนเราเนาะค่ะ ไปสู่แม่ๆกินรอบแลงเนาะค่ะ หมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้ยายทวดกับแม่ยายสุกเนาะค่ะ เป็นเป็นผู้หมกเนาะ ไอ้จั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาอันนี้ป้ารุณแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าไอ้คอมเมนต์บ่ขึ้นบ่ค่ะ หรือว่าจั่งใดเนาะ บ่เห็นคอมเมนต์เลยเนาะค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวเนาะค่ะ เพราะว่าไอ้ เพิ่งทีมงานเพิ่นก็เพิ่งจะกินข้าวเที่ยงแล้วนะค่ะ กินข้าวเที่ยงแล้ว เป็นชุดเป็นหยังจั่งซี้ก็เตรียมแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าพ่อเอพ่อเอเพิ่นก็ออกเดินทางไปก่อนแล้วเนาะค่ะ ออกเดินทางไปก่อนแล้วเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ คอมเมนต์เข้ามาคุยกับป้ารุณได้เด้อจ้าพี่น้อง คอมเมนต์ป้ารุณบ่ขึ้นเลยบ่ค่ะ หรือว่าจั่งใดแหน่เนาะค่ะ กำลังเดินทางค่ะ มื้อนี้เปิดร้านครึ่งหนึ่งค่ะ <laughs> แต่ว่าก็ไคอยู่ดอกสิเก็บบ่ยากเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะแม่ๆจั่งใดก็ท่ากินไอ้หมกหน่อไม้เด้อจ้าพี่น้อง หมกหน่อไม้ใส่ใบผักสังหอมๆนำกันเนาะค่ะ ไอ้ป้ารุณเองก็จะนึ่งข้าวเหนียวไปนำเนาะค่ะ นึ่งเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เรียบร้อยแล้ว มดอันนี้กัดเจ็บเจ็บค่ะนี่ มดเพิ่นอยู่นำอันอันนี้ สวัสดีค่ะ เดินทางปลอดภัยจ้า ป้ารุณลุงจันทร์ขอบคุณนะคะ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เด้อจ้า เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ เพราะว่า ตอนนี้ลุงจันทร์กำลังกินกินข้าวเที่ยงอยู่ <laughs> อีกสักครู่ค่ะ สักครู่ จั่งใดก็ รอกินหมกหน่อไม้แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ เพราะว่าไอ้มีแต่แนวแซ่บๆจ้า แม่อ่ำเนาะค่ะ ถ่ากินหมกหน่อไม้นำกันเด้อแม่อ่ำกับแม่เตือนเนาะค่ะ รอกินหมกหน่อไม้นำกัน สวัสดีจ้า ป้ารุณสวัสดีนะคะ เตรียมของแล้วจ้ากำลังจะออกเดินทางแล้วเพราะว่าร้านก็ปิดไปครึ่งหนึ่งแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวพาไปคุยกับยายทวดยายทวดกินข้าวเที่ยงแล้วหรือยังพอดีบางหันแม่ๆไอ้ทางด้าน เอฟ ซี ทางอำทางอำนาจเนาะค่ะเพิ่นก็แวะเข้ามาเล่นมายามเนาะค่ะ มายามยายทวดสวัสดีจ้าป้ารุณขอให้เดินทางราบรื่นปลอดภัยค่ะ ขอบคุณค่ะ เด็กๆก็กำลังสิพากันไล่เนาะค่ะกำลังสิพากันไล่แบบว่าซ้อมเนาะค่ะยายทวด ไปอาบน้ำ
จะ
เอาไปอาบน้ำ
จะทำไม
เอาขึ้นรถไปนำกัน <laughs>
ไม่เลย
ยายทวดยายทวดก็สิเดินทางไปนำกันอยู่เด้อค่ะ
ไม่เลย
<laughs> หมกหน่อไม้
ครับสวัสดีครับกินข้าวเด้อพี่น้อง
น่าทานมากครั้ง ครั้งหน้าหมก หัวปีบ้างค่ะ อ๋อ สวัสดีค่ะ ป้ารุณเดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะถ่ายกินหมก
อันยายตัวนี่ไปบ่ได้ดอกค่ะบ่มีผู้อยู่งาน
ไอ้ถ่ายกินหมกหน่อไม้นำกันเด้อ <laughs> เออข้าวแลงเนาะจ้าพอดีข้าวแลง
กินกินข้าวกับหมกทำไมนะ
คนมาไล่น้องดาวมาหลายๆจ้าป้า <laughs> ป้ารุ่นไลฟ์สดให้ดูด้วยนะ ตอนเดินทางจ้า ป้าถึงแล้วอย่าลืมถ่ายคลิปมาเด้อจ้าสั่นค่ะลุงจ๋ากินข้าวกับหยัง
อิหยังตำหยังตำกุ้งตัวนี้
ปน
คือว่าผู้กินตำกุ้ง
หัวปน
ตำกุ้ง
กุ้ง
อืมตำกุ้งไตหน่อยอยู่
หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้ตำกุ้งขั่วป่นลวกผักพี่น้องแจ่ว <laughs> ยายตัวเราสิกินกับหยังนี่
บ่ทันหูดอก
คือบ่เอาของเขาไปหาเลาแหน่
บ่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 
บ่บ่บ่ว่าซั่นไม่ว่าซั่นนั่นๆๆโชว์มาติทางนี้
เราบ่
ดอก
<laughs> เดินทางปลอดภัยเด้อป้ารุ่นลุงจานขอบคุณนะคะ
อยากไปอยู่แต่ว่า ไปบ่ได้บ่มีผู้อยู่เรือน
บ่มีผู้อยู่เรือนว่าซั่นยายทวดว่าเพราะว่า
บ่มีผู้อยู่เรือนบ่มีผู้อยู่ตูบซะเอาง่ายๆซะ
<laughs>
บ่มีผู้อยู่ตูบ
เออ
ใต้ตรวจเผาบ้านหนึ่งสอง
ปะ ยายทวดเฝ้าบ้านสามหลังสี่กับ
สี่ ห้าหลังกับเรา
<laughs> ลูกเคยกินหมกหน่อไม้เป็นบ่น้อว่าซั่น
ผู้เดียวเฝ้าบ้านห้าหลัง
<laughs> ป้ายายทวดไปนำติป้าซั่นยายทวดไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัวสวยๆสวัสดีจ้ากินดอกกระเจียวนำแหน่ลุงจานว่าซั่น
บ่มีผู้อยู่นำบ่บ่บ่
มาเด้อมาเด้อ
เบิ่งแหน่ล่ะค่ะ รอบนี้ช่วงนี้ดอกกระเจียวกำลังแบบอันนี้เนาะค่ะ ทวดบอก ทวดบ่กล้าไปดอกว่าซั้น <laughs>
อันบ่กล้าไปเพราะว่าอัน
ทวดหัว
มันเป็นตานายโพดอันลูกไปลกหญ้าอยู่ตรง ลูกผู้นี้ก็สิหนีบ้านแม่ก็สิหนีมันเลยบ่ใส่จ้าพี่น้อง
มันบ่ใส่
เอาโอกาสไหม
มีแต่ผู้สิหนี
นี่ถ้าผู้สิหนียายตวดดีป้าไปหยังบ่ทามีเงินมีคำ
นอนเฝ้ากับตายอยู่นี่อะ
มันเผากระต่าย
ยายทวดนอนเฝ้ากระต่ายว่าซั้นจ้า
ก็ตายก็นอนอยู่นั่นล่ะ
เพราะว่าอันมันมันก็มีเงินหลายหลัง
แวะซื้อลาบยโสฝากลูกเขยแหน่เด้อป้าว่าซั้น <laughs> ว่าแม่น
จ้า
ว่าแม่นลูกเขยสิซื้อฝากบ่ <laughs> เปลี่ยนกันเนาะค่ะ ซื้อฝากลูกเขยโลดเนาะ ลาบยโส ฮ้วย ซื้อซี้นเป็นโล ข้าวคั่วหัวหอมไปนำโลดแหล้วค่ะ ซอยจุ๊เลย <laughs> สดสดร้อนร้อนเลยเนาะค่ะ
กันก็ได้
เข้ากันได้อยู่ดอกซั้นน่ะ ไว้ให้กินนำแหน่ดอกกระเจียวปีใหม่กลับ โอ้ กลับไทยคนยโสคือกันจ้า สิไปกินว่าซั้น คืนนี้ม่วนคักป้าว่าซั้น เออ ค่ะ จั่งใดก็ อิหยังอ้าย ดีจ้าป้ารุณ บ่ได้ไปหาเด็กเด็กบ่จ้า ไปอยู่ค่ะ
จักหน่อย
จ้า วี ไอ พี
ลูกค้า วี ไอ พี สมัยนี้เราต้องเฮ็ดให้ลูกกินจ้ะป้าว่าซั้น แม่นค่ะ สาวสวย
มาได้ลูกไปกินข้าว
หนูบ่กินข้าวจ้า หนูกินแต่น้ำจ้า <laughs> เอาอะไรดี
เอาโกโก้ปั่นใส่มุก
มุกหมดแล้วจ้า
มันไม่ใส่ค่ะ
หาโกโก้ปั่นกัน
แล้วก็ ชาเขียวไม่ปั่น
ชาเขียวไม่ปั่น
จานอีก
ชาเขียวสอง
หัวใส่
ไปเอาเลย
อันนึงปั่น อันนึงไม่ปั่น แล้วก็โกโก้
แต่บักข้าว แล้วก็บักข้าวก้อนตัวนี้ไว้
เป็นสามแก้ว
ให้
โกโก้ปั่น
ให้ยายทวดเว้าท่าบ่น้อ
ข้าวแกง
โอ้ยเนาะ
มาโลดเอามาโลดเอามา
น้องดาวถึงงานแล้วยังจ้า น่าสิมาฮอดแต่มื้อคืนนี้เนาะค่ะ ให้ ใน ในที่สุดวันที่รอคอยก็มาถึงแล้ว <laughs> แสดงว่าเป็นลูกค้า รอบสุดท้ายแล้วแล้วเนี่ย กำลังจะเดินทาง
อีกพอดีเองที่จะลงนี่ ไปดูกันนะ
ไอ้เนี่ยอยากว่า
กิน
โอ้ยคนมาขายแน่อย่างเงาเงา
อืม
ถ้าถ้าเขียวนี่สองแม่นบ่ลูก
ชาเขียวสอง
อันนึงปั่นอันนึงบ่ปั่น
โกโก้
จ้า
โกโก้สอง
แต่ว่าไข่มุกไม่รุนหมดแล้ว
อย่างละสอง
<laughs> จ้า
สวยแม่มีความสวย
วันนี้เป็นวันอาทิตย์นี้เรา
หัวตาหลามันใกล้เกาะ ใกล้หลาใกล้หลา
เราของเรา
แช่ชาไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปคุยกับยายทวดถ่าเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวป้ารุณเฮ็ดน้ำให้สาวสวยก่อน <laughs> สวัสดีนะคะ คุยกับยายทวดรอเลย ยายทวดขายตั๋วรอบ รอบนี้เลย
ยังบ่ได้หลายบ่
เอาในร้านก็ขายตืม
โอ้ปานพี่เป่าเนาะ
เอา มาผู้ให้เถอะยายทวด
คือพี่เป่าบ่โอ้อีหลีเด้จาน คือพี่เป่านี่เนาะ
อยากกินเนี่ยบักเขียบดิบเด้นี่
อืม อือ
ให้ตัวไอ้เหรียญให้เหรียญให้ลูกให้หลาน
กำลังยำมากันก่อน จะข้าวก็แก้คัก
ข้าวข้าวเหรียญหรอก
ข้าวกับข้าวอิหยังล่ะ อืม บ่ทันได้เว้าพี่น้อง อัน อันค่ากินอันซิมเบิ่งขนมหมกสิเอาไปต้อน เอฟ ซี
จิ้มจิ้ม
มันละบ่หวานปานใดซั้นดอก ก็บ่ได้เฮ็ดดอกพี่น้องคาเวียกอยู่ก็ซื้อเอา ป้ารุณเพิ่นสิเอาไปฝากแม่ เอฟ ซี กับหมกหน่อไม้นั่นล่ะ อืม หมกหน่อไม้ก็บ่ได้หลายปานใดเพราะว่า อันนี้แต่ซุมบ่ต้มหลาย ก็เลยยากต้มกลางคืนเฮ็ดเวียก ลูกนั่นเฮ็ดเวียกกลางเฮ็ดเวียกเท่าค่ำก็ลกหญ้าเด้พี่น้องหลายหลายหญ้าแหม หญ้าซะมาหลายคักแต่บัดนี้เหล็กไฟ อ๋อแม่นใส่ตู้ไว้โลด ใส่คอนโดไว้โลด
ใส่ตู้เย็นเลย แม่ที่กินอันใดนี่สองอย่าง
อันป่นสันบ่กินเด้อ อัน โอ้ อัน กุ้งสันบ่กิน เอาป่นไว้ช้อนหนึ่ง นิดเดียว ช้อนเดียว ใส่ตู้เย็นไว้เลย ไว้บอกกับพี่น้องก่อนใน เอฟ ซี หัวตะพานมายามค่ะว่าหั้น ก็เลยคุยกันกับเพิ่น คุยกันกับแม่ เอฟ ซี ก็สิแม่รุ่นก็สิไปพุ่น เพิ่นก็มายามทุ่มกันแม่รุ่นอยู่พอได้แต่งอันนั้นนี่ให้เพิ่น ไปหยังก็ได้แนวแต่หน่อไม้ส้มนั่นล่ะฝากเพิ่นพี่น้อง ไปทางนั้น ร้อยเอ็ดก็สิข้าวนมหมกกับหมกหน่อไม้กับติ๊บข้าวเหนียวนี่ล่ะ ไปฝากพี่น้องแม่ เอฟ ซี ทั้งพุ่น จั่งใดก็ซื้อบัตร จองตั๋วเด้อพี่น้องเด้อ ม่วนบ่ม่วนก็เบิ่งเอาเนาะพี่น้องของเจ้าของเนาะ จั่งใดก็ หายก็อย่าฟ้าว ตีดีก็อย่าฟ้าวว่า เบิ่งไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ช่วยเหลืออุดหนุน พี่อุดหนุนลูกหลานไปหั้นล่ะ อืม ซื้อบัตรจองตั๋วช่วยลูกช่วยหลานแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ข้าก็อยากไปคิดอยากไปอยู่แต่ว่า เพราะว่ามันบ่มีผู้อยู่เรือน เรือนก็หลายหลังพร้อมบัด บ่มีผู้อยู่ร้านเขากาแฟเขาก็อยู่นี่บัด เรือนฉันก็อยู่นี่ก็บ่มีอิหยังบ่มีเงินมีคำดอก บ่มีเงินมีคำก็บ่อยากหนีจากเรือนปานใดก็มีรถมีเรืออยู่ ก็เลยว่าคิดฮอดแม่ เอฟ ซี อยู่นั่นแหล้วคิดฮอดหลายอยู่นั่นแหล้ว กะว่าพู้นล่ะขึ้นเรือนนายตุ้ยพู้นล่ะจั่งสิไป สิไป เรือนนายตุ้ยพู้นล่ะจั่งสิไปพ้อแม่ เอฟ ซี สิไปแน่นอน อั่น บ้านขึ้นบ้านนายตุ้ยนั่น แต่ว่าอยู่นี่นั่นคิดอยากอยู่แต่ว่าแม่ลำไยเพิ่นว่า มันโรคหลาย มันคับบ่มีหม้องอยู่ว่าซั้นเลาว่าเลาบ่เห็นดี เอ้า ฮ้วย ก่อนเด้อค่ะเด้อ อั่น รับโทรก่อน จ้ะ เป็นจั่งใดไปฮอดแล้วบ่ เออ
เวลาเวลาสั่ง ถือถือนิ่งๆถือนิ่งๆ
กลับคืนหาเจ้าของก็
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวป้ารุณจะเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวเอาเอา หุ่นค่ะ สาวสวยรอรอกินน้ำเนาะค่ะ เพราะว่า อันนี้วันนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วสองสาว ค่ะ ขอบคุณมากมากเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันไลฟ์หน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ยังไปไหวนะพี่